สวัสดีค่ะเพื่อนๆ WhiteChocoCats วันนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายน ตามที่เราสัญญากับเด็กๆเอาไว้ว่า เราจะทำกรงมาให้กับเด็กๆ ได้ออกจากกรงน้อยๆกัน
อืม
และนี่ค่ะ น่าจะเป็นประตู และนี่ทีมงานของช่างน้อยนะคะ ที่แพทติดต่อให้มาทำกรงให้กับแมวของยายหอมก็อยู่ข้างใน
อ่า
กำลังดำเนินงานกันอยู่ค่ะ
เดี๋ยว
อันนี้คือคุณตานะคะ คุณตาช่วยค่ะ ช่วยไหมคะ
<laughs>
<laughs> อามาหนูช่วย เราจะไปปิดกรงแมวไม่ให้ฝุ่นมันเข้านะคะ เดี๋ยวตามมาดูแล้วกัน
โอ้กำลังทำกันเลย <laughs> นี่
ไม่ต้องกลัวลูก
น้องแมวตกใจเล็กน้อย <laughs> อันนี้คุณยายหอม
ทีมช่างก็กำลังต่อเติม คือกรงเนี่ยสวยนะ
อืม
ดูอย่างเช่นเนี่ยเขาจะมีแบบเหมือนกับพื้นที่เป็น step ให้ออกให้ยื่นออกไปด้วยแล้วก็ปีนได้
อ่าเดี๋ยวให้พี่แพทพาไปดูตรงนี้
นี่อะไรนะมา นี่ค่ะ
ตรงนี้ก็เสร็จแล้ว มีพัดลม
นี่ ยื่นออกมา
อ่า
สามชั้นเลยนี่หนึ่งสองสาม
อ่า
นี่พัดลมตัวนี้
เป็น step เลยนะอันนี้อันนี้ก็เป็นชั้นนะนี่เห็นไหมน้องแมวจะได้มี
ใช่ใช่ใช่
step ในการนั่น
นี่ค่ะ พัดลมตัวนี้นะ
พี่หนิงให้มา
ขอบคุณพี่หนิง
ครับแล้วก็มีอาหารด้วย
ที่ให้พัดลมเป่าให้เด็กๆวันนี้มีอาหารเม็ดมาสองกระสอบนะคะแล้วก็เปียกหนึ่งลังมั้งถ้าจำไม่ผิด
เออมีอาหารด้วย อืม อือฮึ
อ่า เดี๋ยวเรามาพบกับช่างน้อยก่อนนะคะ ที่ฝีมือเนี่ยฝีมือของช่างน้อยเลยช่างน้อยสวัสดีนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้คือเป็นเอ่อฝีมือของช่างน้อยช่างน้อยร้านอยู่ไหนคะ
ร้านอยู่ซอยวัดลาดประดุกครับ
โอเค
อ่าซอยวัดลาดประดุกนะคะ นี่คือฝีมือของช่างน้อยช่างน้อยมีเบอร์ติดต่อหรือยังไงเอ่ย
มีเป็นเบอร์โทรกับไลน์ครับ
อ่า
อ่า
เป็นศูนย์แปดเก้าหนึ่งสามสามหกห้าสี่สอง
โอเคแล้วเดี๋ยวไลน์เราขึ้นให้นะครับ ไอดีไลน์
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ให้ด้วยนะ
สนใจก็ติดต่อช่างน้อยช่างน้อยบอกว่าไกลสุดขอนแก่นก็ก็รับ
ครับผม
อ่าครับนะแล้วช่างน้อยก็เป็นทาสแมวด้วย
ใช่ค่ะ
ครับต้องขอบคุณช่างน้อยนี่ราคาพิเศษมากเลยนะเรามาเห็นเนี่ยโอ้โห
อืม ใช่ใช่สวยมากค่ะ
คุ้มมากอืมนะครับ
สวยจริงๆก็เดี๋ยว
ก็ ให้ช่างน้อยได้ทำงานต่อ
อ่าให้น้อยทำงานต่อ
ขอบคุณช่างน้อยด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และกองนี้ที่เห็นก็คือเป็นเหมือนกับอะไรนะฉนวนปะ
ใช่ ชนวน
ฉนวนกันความร้อน
ใช่จะติดให้เด็กๆอืม
อืม ให้เด็กๆนะคะก็ขอบคุณคุณเพลินนะคะที่ส่งมาให้
คุณเพลินนะครับ ใช่
อันนี้ช่างกำลังติดตรงประตูอยู่
อ่า
ประตูบานเลื่อนนะ
ใช่มันจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ
นี่ อืมใช่ใช่
ก็ใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวให้พี่แพทพาไปดูตอนนี้ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ใช่ใช่ใช่นี่ค่ะประตูบานเลื่อน
ตั้งอยู่นี่แล้วก็ฉนวนกันร้อน
ก็คือเรา <laughs> ไม่ได้เน้นสวยงามนะ
เน้นใช้งาน
<laughs> เน้นใช้งาน
อืม
อืม อืม
เดี๋ยวตอนนี้มันจะเย็นละ น่าจะเสร็จเย็นแหละ
ใช่
ตอนนี้เดี๋ยว ยายก็จะ ทำความสะอาด
อืม
อืม แล้วก็ ค่อยปล่อยน้องแมว ซึ่งอันเนี้ยวันวันเนี้ยไม่ไม่น่าไม่น่าจะได้เห็นน้องแมว
อืม
ออกมาเนาะ
อืม ใช่ใช่ไม่ไม่ทันนะคะ
อืม
แพทอยู่ไม่ทันจริง
อืม แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวจะมีเหล็กเหล็กป้องมาปิดไว้
ๆ อ่า
อ่า เดี๋ยวชี้ให้พี่แพทไปชี้ดู
นี่เหรอ
ใช่ใช่เขาตัดไปละ
ใช่ไหม อืม
เดี๋ยวเขามีทำนะครับ
โอเค
แล้วนี่นี่นี่พี่แพทไปดูตรงนู้นตรงนู้นนู้นเขากันอยู่ตรงมุมนู้นเห็นเปล่าสามเหลี่ยม
กันไงกันไม่ให้เขาปีน อ๋อ
เนี่ยกันกันแบบเนี้ยคุณแพท
อืม เดี๋ยวดูนะ อ่าเดี๋ยวกันละสวยงาม
เนี่ยค่ะ
จ้ะแมวออกไม่ได้แล้ว
อ่า ตรงนี้นะ
อ่า ตรงนี้นะ เห็นนะทำสวยงามงานดี
แมวออกไม่ได้ สวยมากเลย
เออ
เดี๋ยวจะมีรูนู้นอีก
ใช่ใช่ปิดหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูโซนนู้น นี่นี่เมื่อกี้ที่เราบอก
นี่ค่ะ ตรงนี้นะ ช่างน้อยเขา
อืม
อธิบายว่าเหล็กกล่องตัวเนี้ย
อ่า
คือจะมาปิดรูที่ไม่ให้แมวลอดออกไปได้
อ่าฮะ ใช่
แต่ว่าเหล็กตัวนี้จะเล็กกว่านี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าที่ทำใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าต้องรองรับหลังคาตรงกระเบื้องไม่ให้หล่นลงมาด้วย
อ๋อ โอเค
อ่านะคะแข็งแรง
ก็เหมือนเป็นคานอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่
แปรเริ่มผุแล้วไง
มันเหมือน
อ๋อ โอเค แปลเริ่มผุด้วย
อืม
เริ่มผุแล้ว
อ่า โอเค พี่แพทไปให้ช่างช่างน้อย
อืมโอ้
อธิบายหน่อย
ค่ะ ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าแปรเราเริ่มผุแล้ว เราก็เลยจำเป็นต้องใช้กล่องใหญ่
อืม
อ๋อ
เพื่อที่ว่าจะมารับรองรับกระเบื้องด้วย
โอเค อ่า โอเคครับ
จะได้อยู่ใช้นาน
โอ้ยขอบคุณช่างน้อยมาก คือช่างน้อยแกมา มาดูพื้นที่แล้วนะ แล้วแกก็ดูว่าอันไหนที่พอจะจะทำช่วยได้อ่า
ๆช่วยได้ก็เราก็เสริมไป
ในส่วนตรงนี้คือช่างน้อยช่วยต่างหากนะ ตอนแรกเออเราขอแล้วพวกสเต็ปอะไรที่ของน้องแมวเขาแกก็เพิ่มเติมมาให้นะครับตรงนี้แทบจะไม่ได้กำไรเลยเอาพูดตรงๆนะครับ
ใช่ อืม
เห็นงานแล้วขอบคุณมากครับ ช่างน้อยขอบคุณมาก
ครับเพิ่มให้เยอะเลย
ครับผมครับตัวนี้เลยพี่แพท
<laughs> นี่ค่ะ
โอ้ยแบบ
พรีเซนเตอร์ พรีเซนเตอร์มาก
ถ้า ถ้าบ้านเรามีพื้นที่เราอยากจะเอาไปเลี้ยง แต่ว่าเราเราเราไม่ไหวแล้ว
ๆ เราไม่ไหวแล้ว น่ารักมากเลย
เขาน่ารักมากเลย
ใช่
ดูสิดูสิ เห็นแล้วแบบเหมือนเหมือนฟินฟินมากเลยนะเหมือนฟินมากเลยอ้าวดูดิจะหาบ้านแล้วหลบทำไมลูก
เหมือนฟินมากเลย มานี่แล้วมานี่แล้ว
เอ้ยเอ้ยโช่ว์โชว์
นี่นี โชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย
อยากหาบ้านนะครับ ตัวนี้อยากหาบ้านนะ
<laughs>
เอาเอานี่นะ ถ้าใครสนใจเนี่ย แล้วอยู่ในกรุงเทพอะเดี๋ยวเราจะมารับแล้วไปส่งก็ได้
ใช
หรือว่า
่
ติดต่อเรานะ
ติดต่อมาเลย
แมวอืม
นะ น่ารักจริง
อ่า น่ารักใช่ คือแมวพวกเนี้ย ถ้าเป็นไปได้ ถ้าใครพอจะมีพื้นที่แบ่งปันให้เขาอ่ะ
ๆอืม
เดี๋ยวเรายินดีนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ นะดูสิ
เนาะ
น่ารักมาก
อ่ะ
นี่
อือ ถึงไหม
<laughs> นี่คือ เขาเรียกว่าไฟเบอร์ป่ะ
สนวน สนวนกันความร้อนนั่นแหละเออ
ฉนวนกันความร้อนเนาะ
ครับ
ก็คือเอามาขอขอบคุณคุณเพลินอีกครั้งหนึ่งนะคะที่แบบสั่งมาให้เด็กๆติดใต้หลังคาตรงนี้นะ
เออ ใช่ จะได้แบบว่าช่วยช่วยได้นะ
ช่วยเรื่องความร้อนได้ในระดับหนึ่ง
อืม
นะ นี่ไม่เน้นสวยนะคะ
โอเค อ่า อันเนี้ยโอ้โหแค่นี้ก็หรูแล้ว
<laughs> ใช่ ดีใจมาก
ใช่เนี่ย อ่า
ขอบคุณอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คือพี่หนิงค่ะ นี่สองกระสอบแม็กซิม่านะคะ
อือฮึ
แล้วก็เบลลต้าอีกหนึ่งลังเป็นอาหารเปียก
ครับ
เพื่อให้แมวได้แบบเปลี่ยนรสชาติบ้าง
อ่า ครับผม
<laughs> โอเคค่ะคุณยาย
โอเคขอบใจขอบใจมากนะโอเคจ้าขอบใจขอบใจอย่างสูงเลยที่มาช่วยยาย
อืม
ค่ะ
จ้า
อืม
แล้วก็ขอบคุณคุณแคทด้วยนะ
อ๋อ ไม่เป็นไร
ครับ ไม่ต้องขอบคุณพี่แคทขอบคุณ
ขอบคุณ เอฟซีนะคะใจดีทุกท่านที่แบบ
เอฟ ซีทุกท่านดีกว่า ใช
จ้า
เม่ตตาแมวกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครแบบสนใจจะช่วยเรื่องอื่นเนี่ย
อืม
ติดต่อแพทได้เลย
อืม
นะ ทั้งทรายแมวนะ หรือว่าหรือไม่ก็
ค่าอาหารอ่า
อยากจะรับค่าอาหาร มีมีน้องหมาด้วยนะที่เนี่ยมีน้องหมาประมาณห้าหกตัวนะ
ครับ
นะ แล้วก็
อืม
เอ่อพวกกระบะทราย
เออเออ
<laughs> ก็ยังไม่มี
อืม
นะคะ ใครอยากช่วยก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะ
อ่าเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวยายทำอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วมีโอกาสเดี๋ยวเราอาจจะมาเยี่ยมอีกทีนึงนะครับ
จ้า
อืมใช่
อ่า แล้วเดี๋ยวให้ให้เห็นเพราะวันนี้น่าน่าจะไม่เสร็จทั้งหมดนะครับแล้วเราก็ต้องเดินทางกลับด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรายังอยู่นครปฐม
ไกลด้วย
อ่า
<laughs>
เนาะยายก็นึกว่าอยู่นครชัยศรี
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคโอเค
โอเคค่ะ
ครับก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะจากใจ
สำหรับความเมตตานะของคุณยายหอมนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากจ้าขอบคุณ
โอเค ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
ค่ะ เจ้าอวยพรทุกท่านเลยนะคะ
ครับโอเค
วันนี้เราก็ขอเดินทางกลับก่อน
ครับ
แล้วเราจะอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม
บ๊ายบายขอบคุณค่
สวัสดีครับ
ขอบคุณจ้า
ะ